เชียงใหม่ จัดประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่น ในงานฤดูหนาว สองห้าหกเก้า สืบสานศิลปวัฒนธรรมด้านดนตรีและเพลงลูกทุ่งไทย เมื่อค่ำวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า นายชัชวาลย์ ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่น ประจำปี สองห้าหกเก้า ซึ่งที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดขึ้นที่เวทีกลางงานฤดูหนาวนางสาวเชียงใหม่และงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ประจำปี สองห้าหกเก้า บริเวณด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามและสร้างความบันเทิงให้แก่ประชาชน พร้อมทั้งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนร่วมชมการแข่งขัน โดยในวันนี้เป็นการเริ่มประกวดวันแรกของรอบคัดเลือกในเพลงช้าและเพลงเร็ว โดยมีอำเภอต่างๆส่งตัวแทนกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบลและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาประชันเสียงร้องอันไพเราะบนเวที เพื่อคัดตัวนักร้องเสียงดีผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ที่จะถึงนี้ ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนๆที่ตามมาคอยให้กำลังใจ ชิดติดขอบเวทีสำหรับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นในปี สองห้าหกเก้า นี้ แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองรอบได้แก่รอบคัดเลือกในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มกราคม จากนั้นจะมีการแข่งขันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ซึ่งทีมที่ชนะเลิศการประกวดจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เงินรางวัล เจ็ดพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลชมเชย สองรางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลนักร้องขวัญใจมหาชน เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัลและรางวัลการแต่งกายนักร้องลูกทุ่งยอดเยี่ยม เงินรางวัล สามพัน บาท นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการจำหน่ายพวงมาลัยเพื่อนำไปมอบเป็นของขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้เข้าประกวดอีกด้วย ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยนรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน